หลังจากที่ใช้งานมา 2 ปีนะครับ ปั๊ม Racing Boy นะครับ เบอร์ 17 มิลนะครับ ปั๊มลอย ก็ กลับบ้านไปแล้วนะครับ จริงๆก็ยังไม่ได้หลับขนาดนั้นนะครับ ก็คือมันยังเบรกได้ปกติแต่แค่ว่า เหมือนสปริงมันไม่คืนตัวครับเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ปั๊มป่ะลูกสูบไม่คืนตัว นี่นะครับ ดูอีกข้างหนึ่งครับ ข้างนึงปกตินะ เดี๋ยวไปดูอาการนี้นะครับว่าแข็งขนาดเนี้ย ลูกสูบติดไหม นี่นะครับ ก็ถ้าถอยหลังเนี่ยยังมีอาการติดนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวลองขยับโยกปั๊มดูนะครับ ให้มันคลายหน่อยอ่ะ นี่นะครับ ก็ยังมีอาการติดนะครับ ติดนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนเร็วได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการเปลี่ยนกัน นี่นะครับ